To which have already been for so very, very long. And it's Rashford! Yeah, on some occasions, when star players really mean business, the entertainment value of this could be in for a treat. That was such a strong finish. Oh, no goalkeeper. And a finish! Gone through here. He's away. Got a sight. He's gone for it! Matthäus. Great run on the overlap here.
โอเคครับกับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NICIBell channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาลุยแรงค์ด้วย Full Icon ของ Bayern Munich นะครับผมก็ยังไม่ full เท่าไหร่นะครับผมผมยังขาดผู้รักษาประตูนะครับผมโอลิเวอร์คานนะครับผมยังเปิดไม่ได้สักครั้งเลยนะครับผมยังขาดอยู่ตัวเดียวนะครับผม นี่ครับผมเพิ่งได้มานะครับผมฮาซานซาลิฮานเม็กซิกนะครับผมชื่ออ่านยากมาก เพิ่งได้เปิดทำ คลิปไปวันนี้เลยนะครับเมื่อวานนะครับผม ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับผม100ทองแตกเหมือนเดิมครับผม บอกเลยครับสุดครับ ผมจะใช้เป็น ตำแหน่ง แบ็คขวานะครับ RB นะครับผม98เลยนะครับผม นี่ครับ ผมใช้เป็นแผนของพี่โล้นนะครับแผนแรนะครับตัวนี้ครับผม4213นะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวนักเตะกันบ้างนะครับดูตัวสำรองด้วยนะครับผม นี่ครับ คู่หน้าผมใช้เป็นเอลแบร์คู่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับผมนี่ครับกองหน้าตัวต่ำนะครับตำแหน่ง SS ใช้เป็นคาวไฮลูมินิเก้ครับผมปีกซ้ายผมใช้เป็นอลอนโซเดวี่นะครับผมนี่ครับตัน95เลยนะครับผมยืนปีกซ้ายปีกตัวต่ำนะครับผม กลางรับผมใช้เป็น ชาบี้อลองโซนะครับผม อันนี้ตำแหน่ง CMF ผมใช้เป็นโรธามัตเทอุสนะครับผม ถ้าตับ เป็นปีก95เองไม่ไหวครับผมตับเป็น นี่ครับดีแล้วครับผม มาดูตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับผมเบเคนบาวเออร์นะครับผม แล้วก็ลูคาสเฟอร์นันเดสนะครับผมขวาเป็นซานซาเดอานเม็กซิกนะครับผมชื่ออ่านยาก ซ้ายเป็นลิซาลาซูนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นใช้เป็นนอยเออร์นะครับผมมาครับผม นี่ครับ ก็สำรองก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนมากจะเป็นฟีเจอร์นะครับผม ผมก็จะเอา ไอคอนลงก่อนนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลุยแรงกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับผม โอเคครับมาที่หน้าจับคู่กันเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับมาครับเจอแรงเท่าไหร่ครับผม มาครับอัปเดตแล้วครับผม แรง1,500โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย1,500เลยเหรอ มาครับสู้ตายครับผมเอา เลวานมาโยกมาอยู่ฝั่งซ้ายครับเพื่อตัดเข้าในยิงเท้าขวานะครับผม มาครับมากับแผนพี่โรสนะครับผม เดี๋ยวมาดูทีมฝ่ายตรงข้ามบ้างครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โอ้โหแผนพี่โรสเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นแผนใหม่นะครับผม ฟานบาเทนคู่
Well, we have the most perfect day for you.
มาคัสแรชฟอ ร์ด
A warm hello in every sense of the word.
มาครับ โมเดลของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับผม
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
มาครับ บอลอยู่ที่มา คัสแรชฟอร์ดครับผมมาที่ เจอราร์ดมา ที่ฮอสโค
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long.
เอาเมสซี่ตัดเข้าในมาที่มาคัสแรชฟอร์ดยิงโอ้โห
It's Rashford! Oh, that's majestic!
โหดเกิน
And if that's a sign of things to come, he could make himself unplayable here.
ยังไม่ถึง3 นาทีเลย
On some occasions, when star players really mean business, the entertainment value rockets,
มา ครับเอาใหม่ครับ ผม ก็ยิงเร็ว เกินมาครับโอ้ โหยังติดครับ
and we could be in for a treat after such a stunning opener.
ลุง มาที่เลวานตัดมาที่แอลแบร์หลุดไป
Oh, no goalkeeper. And the finish!
ยิงโอ้โห
And yes, it's there!
1-1 ครับผมก็เอาเร็วเหมือนกันนะครับ ก็มาดิครับผม
They have come roaring back!
1,500ก็1,500นะครับ
Oh, beautifully dispatched.
มาครับผมเจอราร์ด ครับต้อง
There was no reaching that.
ระวังต้องระวังลูก นี้ลูกเคลียร์ต้อง
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
ระวังลูกเคลียร์เอาอีกแล้วเอาเยอะเหรอ ตัดโอเคครับลู คัสมาที่นอย เออร์
that was a good example. Great contact, and
ฮาซัน
the keeper had very little chance.
มา ที่ มาเทอุส เหลืองจี้ เข้าไปมาที่แอลแบร์ครับผม
And that has added a whole new complexion to the game.
มาที่เลวาน จะตัดให้ ลุงลุม
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
ไม่ได้ครับผม เดวี่ครับผมฮอสโค
Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring,
ตัดเข้าในมาที่เมสซี่ เบเคนพาวเออร์ดักได้ครับผม
but you still have to take your chances.
โอ้โหไม่น่าส่งไปนู่นเลย
Brilliant.
เอาลูกสวนแล้วลูกสวนแล้ว
Now it's Van Basten.
ใจเย็นใจเย็น มาครับ ลองโซ่มาที่มาเทอุสแอลแบร์
Has a hit!
แทงให้ลุงลุมโอ้โหยิงไม่ ถนัดครับผม
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
ต้อง ระวังครับ ผมต้องระวัง
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
ลูกสวนครับ เพราะว่าแผนพี่โล้น มัน counter attack นะครับผม
That has put a stop to that.
มาครับเบ เคนมาเออร์มากลางมาที่ฮอสเอ้ยไม่ใช่
Forward it goes.
แอลแบร์จะตัดให้ลุงลุมโอ้โห
And through to the goalkeeper.
ไม่ได้ครับผม คือตื่นเต้นมากครับผมต้องชนะ นานๆจะเจอแรง1,500นะครับผม เดวี่มาที่ฮอสโคครับผม ไอเวล่า
Hoists it forward.
ต้องระวังต้องระวังโอเคครับลาซู
Xabi Alonso.
มาที่ลองโซ่ ตัดมาที่เลวาน
And the counter is on.
แอลแบร์ลูกมีโอกาสแล้วยิงโอ้โหเอลแบร์
Oh, shooting chance! Oh, so close to what would have been a memorable goal.
โอ้โห อุตส่าห์ เน้นๆเลยเนี่ย
He's the one player you want on the ball running at defences,
เสียดายมากครับผม โอกาสขึ้นนำ
and that's precisely why.
ลูกนี้หลุดไปอย่างสวยแล้วครับผม
Gerrard.
มาครับเจอราร์ดครับผมฮอสโคต้องระวังลูกสวนนะครับผมคนนี้เขาเล่นเก่งนะครับผมไม่เก่งไม่ถึง 1,500 นะครับผม มาครับแอลแบร์ดักได้ครับผม
Out to play it through.
มาที่เล วานดอสกี้
Really is miffed having made the run and not get picked out.
เลวาน ไม่ได้ครับผมยังได้อยู่โอเคลุงลุมจะไม่ทันไม่ส่งไปนู่นว่างๆครับผม เสียดายครับผม มาครับเดวี่ครับผม ดักโอเคสวยแอร์แบร์ครับผมตัดมาที่เลวาน โอ้โหเลวานไม่เห็นบอลเขาเลยครับผม ก็ยังได้ลูกทุ่มอยู่นะครับ
Out for a throw-in.
ตึงจัดครับเกมนี้ครับผมมาครับใครจะขึ้นนำก่อนครับผม ลิซ่าลาโซมาที่อลองโซ มาคืนมาที่ลิ ซ่าลาโซเปิดขึ้นไปโมงได้ไหมไม่ได้ครับผม
Goes for the cross.
เลวานครับผม
Cech deals with it effortlessly.
มาครับฮอสโคต้องระวังลูกสวนครับนี่กูว่าไงแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วกู
Yeah. Pinged one through here.
ว่าแล้วลูกสวนโอ้โหหลังหลุ
He's away.
ดครับผม และฟอร์ดหลุดเดี่ยวยิงเท้าซ้ายโอ้โห
Got a size. He's gone for it. No mistake. And they've got their lead back.
ลูกสวนแผนพี่โรนมัน
That really is quite fabulous.
เด็ดจริงๆครับผม
All his own doing.
มาครับแล้วก็สวนเหมือนกัน ครับผม
That's always a great sight, on a football pitch.
ลุงตัดมา ที่เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้ยิงเท้าขวาโอ้โห
And tries the shot!
เอาเหมือนกันครับผม
It's in! A goal at a really telling moment.
ก็แผน counter attack เหมือนกันครับผม
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
มาครับ ผม
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
2-2 ครับผม นาที ที่ 42 นะครับผม
There was real venom in the strike
มาเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมัน จะต่อบอลอีกแล้ว
and clear composure from the placement.
ต่อบอลทำชิ่งแล้วมายังไง
This is quite a big chance!
เจราร์ด เอาอีกแล้ว เอ้ยโอ้โหผ่านวัดเทน
Try.
ปั่นลูกนี้ไม่ได้ครับ
The outcome could so easily have been different.
ผม โอ้เสียวจัดครับ ผมตื่นเต้นมากครับผม
Well, that's confidence for you.
ต้องชนะครับเกมนี้ครับ
Distance doesn't even bother him.
ไม่ชนะไม่ได้ครับผม มาครับ ลุมมินิเก้มาที่เดวี่มาที่เขากลางมาที่อลองโซมาที่มาเทอุสโอเคครับ
Davis. Xabi Alonso.
หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วผม
That will be the last act of the first half.
ตึงจัดครับ ผม
Has been a pretty crazy.
มันมากครับผมตื่น เต้นด้วยครับผม
Can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
เจอแรง 1,500นะครับ ผม มาครับเอา ใหม่ครับ
that the next one will be pretty crucial.
ฟันไม่ใช่
So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
เอ้ยได้ไหมลูก นี้เดวาน ไม่มาที่เทนอ
Quite a half.
เล็กซานเดอร์อาร์โนครับผม
More of the same, please. Score at the interval, 2-2.
เจอราร์ด ส่งคืนมาที่ปีเตอร์เช็คนะ
The action has already resumed here.
ครับผม มาครับเบคเคนบาวเออร์ เอาโยนเหมือนกันครับผม
Looks to clip it forward. He's made sure that that won't get through.
ลูคัสโอเคครับนอยเออร์ออกมาคัดตัดบอลได้ครับผมอลองโซมาที่มาเทอุส ได้ไหมลูกนี้ส่งลูกไหนดีมาที่ ฮาซานโอ้โหฮาซานไม่ได้ครับผม
Scholes gets it back.
ฮาซานไป ลูคัสครับผม มาที่เบคเคนบาวเออร์ต้องใจเย็นๆนะครับผม เจอแรง1,500เราต้องต่อบอลครับผมเขาตั้งรับดีนะครับผมเอากูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงส่งผิดทำชิ่งว่าแล้วหลุดหลุด
Xabi Alonso. The ball needed to be better there.
หลุดไม่ หลุดครับผมสวยงามมากครับผม
That's a wasted chance.
นอยเออร์
Rashford needed to come up with a better ball.
โอเคมาครับมาที่ฮาซาน
Was too timid to make it through the defence.
ฮาซาน ฮาซานมาที่มาเทอุส
It'll be noted and improved upon, I'm sure.
มาที่อลอง โซ มาต่อโอ้โหไม่ได้ครับผม เจอราร์ดโดนสวนอีกแล้วมันสวนอีกแล้ว ยังครับผม มาที่ลูคัสเฟอร์นันเดสครับผม ฮาซานมาที่มาเทอุส มาที่เอลแบร์ เติมฮาซานเติมดิ ไม่เติมเติมแล้วครับผมมาเทอุสแทงเลยครับผมฮาซานเปิด เรวานโอ้ไม่ใช่เรวานลุมมิเก้ ไม่ได้ครับผม เมสซี่สวยโอ้โหจับไม่ได้ครับผม โดนสวยแล้วครับโดนสวนอีกแล้วสวนอีกแล้ว ยังได้ครับผม มาครับ แทงโอเคสวยฮาซานไม่ไหวครับผมช้าครับตัวนี้ครับตัวใหม่ครับไอคอนตัวใหม่ฮาซานครับช้า มา โอเคครับได้ยังได้ครับผมเปิดสวยๆหน่อยเปิดสวยๆ ลุมโมงเอลแบร์ซ้ำยิงโอ้โห3-2ครับผมขึ้นนำแล้วครับผมเอลแบร์ครับผม มาถูกที่ถูกเวลาครับผม ฮาซานเปิดเข้าไปนะครับผม เติมดีครับผมตัวนี้ครับไอคอนตัวใหม่นะครับผมเติมดีมากครับผมเอามาเล่นตำแหน่ง แบ็คขวานะครับผม อุ้ย มุลเลอร์97เลยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ยเอาไปเล่นกองหน้าครับผม เอลแบร์หมดค่าพลังแล้วครับผมมุลเลอร์97เลยเหรอตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผม ยืนกองหน้า97เลยเหรอมุลเลอร์ มาครับ3-2ครับขึ้นนำอยู่นะครับผม บอกเลยเกมนี้ครับ ถ้าชนะแรงค์ผมว่าขึ้นเยอะนะครับเจอแรงค์ 1,500นะครับผมเอามาสวน ไม่ได้ครับผม ใจเย็นต้อง มาสวนแล้วสวนแล้ว ยังไงโอเคยังได้ครับผม มาเทวุฒไม่ได้โอ้โห เบเคนบาวเออร์ มาที่เมสซี่ ฮอสโคแย่งบอลไม่ได้ เฮ้ยอย่าเมสซี่อย่าลูกโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกียบครับผมเกียบ3เท่าโอ้โหมาอีกแล้ว มายังไงโอ้โห น่าจะลวนแล้วครับผม มา เราถ้ามาเทอุสเลี้ยงเข้าไป มาที่มูลเลอร์ไม่ได้ครับผม โจมตีฝั่งขวาอย่างเดียวนะครับผมเมสซี่เจอราร์ด มันจะเอาอีกแล้ว เบเคนบาเออร์สุดครับโยนเลยครับผม นาที88แล้วนะครับผม อาโนกลางมาที่เมสซี่ตัดเข้าในมาที่ ยังไง โอ้โหชุลมุนอยู่ครับผม ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากครับผมเราต้องโอเคครับผมชนะไปครับ3-2ครับผม full icon บาเยิร์นมิวนิกนะครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมครึ่งหลังผมคลองมาเยอะกว่านะครับเขาน่าจะลวนนะครับเขาน่าจะ ตีเสมอให้ได้นะครับผมนี่ครับเอลแบร์ 7.5 ครับ MVP เลยครับผม2ประตู
Thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
สกอร์นะครับ 2 ประตูนะครับผม เลวาน1ประตูครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแรงขึ้น